ไม่มีครับ
โอเคส่วนมิวนี่คือคนใน Discord นะ
ใช่ใช่
ไปจัดไปอีกรอบหนึ่งตอนนี้
ติดไหมครับติดไหม
อัดยาว
อัดยาวเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูโดนฆ่าไอ้สัตว์
Gentlemen.
อ้าวรอบนี้กูเป็น impostor แล้วโอเคกูจะฆ่าพวกมึงแล้วไงบิ๊กมารอบนี้ผมเป็น impostor กับบิ๊กนะฮะพอเราจะมาฆ่าอย่างเนียนๆฮะหลังจากที่กูโดนฆ่ามาหลายรอบหลังจากที่ผมแก้ปริศนามาหลายรอบ
Nope.
คุยหลังจากที่ผมแก้ปริศนามาหลายรอบนะครับผมก็ได้เวลาเป็นนักฆ่าเลือดเย็นสักทีกูจะฆ่าไอ้เจ็ดก่อนเลยคนแรกห้องแอดมินเดี๋ยวเราต้องไปเก็บคนตรวจจับเซ็นเซอร์ก่อน นายเนี่ย จัดไปเลย เอ้าอ๋อเราต้องทำดี ไอ้เนี่ยอยู่คนเดียวใช่ปะ อยู่คนเดียวใช่ปะกูหมั่นไส้มึงไอสัตว์ เฮ้ยเจ็ดเห็นปะ เจ็ดเห็นใช่ปะเจ็ดเห็นใช่ปะ เจ็ดเห็นแต่ไม่กด report โอเคโล่งอกกูแล้วเจ็ดเห็นแต่ไม่กด report เยี่ยม
เจอคนตายอยู่ห้อง reactor
เอ้าไอเนียตายเหรอ
เอ้ยเนียตายเหรอ
เราเห็นใครเดิน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บฟัง
เราเพิ่งเดินเข้ามา
แป๊บนึงฟังกูก่อน
กูอยู่กับมิวอยู่
ก่อนที่เรากำลังถึงอีจุดเรียงเพชรอ่ะเราเห็นแพทอยู่ในห้องนั้นด้วยเห็นแพทกำลังเดินออกมาพอดีเลย
เราไปเคลียร์ quest ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
มาฟังกูก่อนดิพอเราเรียงเพชรเสร็จปุ๊บเราเห็นไอเนียตาย
quest อะไรเพชร
ฮะ
quest อะไร
ไอ อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเราคิดว่าแพทเพราะว่าแพทเดินออกมาพอดีแล้วเราเห็นเนียตาย
ว่ามึง suspect อ่ะมึงต้องตอบเว้ยมึงตอบสักหน่อยขอ keyword กูจะได้ตรัสรู้ให้มึง
ไม่คือตอนแรกอ่ะกูกำลังจะเข้าไปแล้วคราวเนี้ยประตูมันปิดอัดต่อหน้าแล้วไอ้ข้างในมันก็แบบล้างแช่
กูไม่เห็นหลักฐานกู skip อ่ะ
เราเห็นนะเราเห็นด้วยเราเห็นนะเราเห็น
ล่าสุดกูจะไปเคลียร์ quest ด้านขวาเอ้ยใจเย็นกูเพิ่งเล่น map นี้แล้วกูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
อ้าวเดี๋ยวเล่นแบบนี้เราต้องห้ามโหวตเหรอ
ไม่ใช่ กูเพิ่งเล่นเข้าใจไหม
รู้แต่เราเห็นแพทออกมา
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
กูเมา map เว้ย
เขาก็ว่างงกับ map กูก็งงกับ map อยู่ไอ้เหี้ย
เออ
ข้ามไปแล้ว skip ไป skip ไปไม่มีหลักฐานไอ้สัตว์
เฮ้ยมันโหวตกูวะ
ใครวนเนี่ยกูวะ
ไอ้เหี้ยใครมาโหวตเดโก้วะ
ไอ้โหวตกูเดี๋ยว
ใครมันแค้นกูวะ
ไอ้เหี้ย
โดนโหวต5 รอบเลยเนี่ยเหี้ยยศแม่ต้องเคลียร์กูหลังไมค์และไอ้สัตว์
รอบนี้ผมจะต้องไปเมื่อกี้ผมเกือบแล้วนะชะตาเกือบขาดดีนะที่ใช้ไอ้คำว่าอะไรวะ map อะไม่รู้ map ในการมาเคลียร์ quest โอเค quest นี้ผมเคลียร์แล้วใช่ไหม ตรงนี้ห้องนี้ผมฆ่าไม่ได้แล้วเพราะผมไม่รู้ sabotage แม่งเลยเอา นี่ก่อนเลย
ผู้บ่าว
ใครเจอ
ใครเจอครับ
อ๋อมิวเจอมีคนที่ชื่อมิวเจอมิวเขาพูดไม่ได้สินะ
แล้วก็เห็นพวกยกขโยงไปที่ห้องไอเด็กเตอร์เต็มเลย
กูที่เดินยกขยงไปแล้วกูก็ติดประตูอีกแล้วเดินกับลาบแล้วก็แล้วใคร
ใช่เดินกับ
ใครทำไฟเสียกูกำลังจะวิ่งไปซ่อมแล้วคราวนี้มีคนกด
วิ่งไปซ่อมเจอใครพิมพ์มา
ประเด็นคือเขาพิมพ์มาในแชทก็ได้เป็นภาษาอังกฤษ เอ้าเจ๊ตายเหรอเฮียเพิ่งเห็น
เจ๊ตาย
ใช่
ไม่ตายหมดเลย
หัวเช็คชู่กับกระบองเพชร
ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียกจากคุณมิวครับ
หลักฐานไม่รู้อ่ะ
เงียบสักขนาดนี้ไม่เปิดงานวัดมันก็เปิดช้าแทนนะ
ไม่ครับเขาปิดไมค์อ่ะ
ก็ข้ามไปแล้วกัน
ว่าคือว่า
ไป
self report
ไปบนมิว
ว่า
ไปเรียนเลย
เนโกะเคลียร์ tag เสร็จแล้ว
เก็บตังค์ด้วยดิ
เนโกะเคลียร์ tag เสร็จแล้วเพราะฉะนั้น
ผมก็เก็บตังค์ด้วยอยู่
ต้องล้างก่อนเพื่อสะอาดเฮ้ยดีนะที่ผมไม่ฆ่าตรงเนี้ย sabotage ดีกว่าครับผม sabotage <laughs> แม่งดูห้องแอดมินบ่อยมากโอเค sabotage ไป ไหนวะ ปะ จัดแม่งเลย ลงอีกนิด ซ้ายหน่อย มีซูริน ไม่มีใครใช่ไหมโอเค
สีส้ม
สีส้มใครวะอ้าวนาย
สีส้มตาย
ใคร ใครวะ
ล่าสุดที่กูคือวิ่งผ่านขึ้นไปข้างบน
ศพอยู่ที่ห้องแอดมิน
ห้อง
แอดมินเหรอ
เดี๋ยวนะ ขอนับนะเรากับมิวแล้วก็ บิ๊กอยู่ที่ห้อง reactor แล้วกำลังเดินขึ้นมาตรงแอดมิน
เรากำลัง
ก่อนหน้านี้เห็นแพทเดินสวนแต่แพทน่าจะไปห้องขวาล่างใช่ไหม
คือเรา หาทางไปไม่ถูกอ่ะ แต่ครั้งนี้กูเห็นลูกศรแล้วมันชี้อ่ะเราก็งงว่าเอ๊ะมันชี้ทางนี้เปล่าแล้วสักพักเอ้าเฮียไม่ใช่ไอ้สัตว์ ตอนแรกอ่ะเราเห็นลูกศรมันชี้แล้วก็
ใช่ตอนแรกใช่ตอนแรกมันชี้ไปเลยมันหายไป
เราก็เลยงงว่ามันไปทางไหนกันแน่วะ
โอ้เราก็ skip ไปก็ได้
หลักฐานยังไม่แน่ชัดเลย
หลักฐานมันไม่อะ
ไม่
หลักฐานไม่แน่ชัดไอ้เหี้ย
เห็นอิมกออยู่แถวนั้น
ใครโหวตกู3คนเลยวะ
ใครโหวตแทนไป
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอาแล้ว
ลืมบอกไปว่าเราทับเสร็จหมดแล้ว
What?
ขอประชุมต่อ
อะไรวะ
ก่อนหน้านี้ตรงห้องแอดมินเห็นอิมกอดแถวนั้น
อะไรนะ เห็นเอ็มกอดแถวนั้น ไอ้ลาบเดินไปไหน
กูเดินไปห้องตรงกลางกูเดินไปตรงกลางไง
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงไหนวะ
ตรงกลางก็ห้องแอด
ไหน
เมื่อกี้
กูไม่ได้เข้าห้อง
sabotage
มันอยู่ขวาบน
เมื่อกี้ sabotage มันไปทางไหน
sabotage มาไป
sabotage มันอยู่บนซ้าย
บนซ้ายบนซ้าย
ก็คือตอนนั้นคือเดินผ่านแพทแล้วแหละ แล้วอยู่ดีๆเอ็มกอดมาจากไหน
ไอ้ลาบมึงใช่ไหม
กูกำลังไอ้นั่นอยู่เว้ยกู งัดต้นไม้อยู่
แล้วทำไมมึงต้องไปอยู่คนนั้นคนเดียว
เดี๋ยวแต่ก่อนหน้านี้คือ ไม่มีใครนะนอกจากแพทที่เดินผ่าน
ก่อนหน้านี้
ลาบกูน่าจะชอบสมุนไพรว่ะ
ลาบน่าจะชอบสมุนไพรไม่รู้ว่าผมโหวต
ต้นไม้อยู่ไอ้เหี้ย
ผมโหวตลาบก่อนเลย
ผมก็กลับหมาเว้ย ผมก็กลับหมานะไอ้สัตว์บวชกูก็กลับหมาไอ้สัตว์อย่ารู้
เราจะมาดูกัน
เราจะมาดูกันไอ้สัตว์
กูไม่รู้ว่า impostor ไปกี่แล้วคน ล่อคู่ได้ไหมล่อคู่ ใช่ต้องล่อคู่บิ๊กกับเราต้องล่อคู่ คิวพร้อม
Shall we? Of course.
ไอ้เหี้ยคน
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยคนเดียวเลย
เรียบร้อย เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
มันไม่มี cooldown อ่ะ
ไม่ cooldown พร้อมแล้วเราก็แบบ3 2 1บิ๊กพร้อมใช่ไหม
กูกดไม่ทันนี้
ไม่
เอามึง
ไอ้พวกโง่กูบอกแล้วว่าแพ้
200 IQ
ไอ้เหี้ยแผลเก่งชิบหาย กูบอกกูไม่ได้เป็นใครบวชเป็นหมาไอ้เหี้ย
ไม่ได้โหวตไม่ได้โหวตสาวันกูสองวันเปิดหน้าเมียกูเลยไม่ได้โหวต
บอกแล้วว่าเป็นไอ้แพ้
ไอ้เหี้ยนี่มันเอาคนแรกมันแค้นกู
ก็แหละไอ้สัตว์
กูบอกแล้วว่าเป็นไอ้แพ้ไอ้เหี้ย
ดีไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องแบบ
กูรู้แต่แรกแล้วเว้ยรู้แต่แรกแล้วเว้ยกู
ครับ
พยายามหนีไงแต่กูไม่รอดไงพยายามหนี
เราเชื่อใจพี่มาตลอดเลยตั้งแต่เริ่ม
ต้องได้ต่อยกับกูได้หลายเฮีย
กูว่าหลังไม่มีต่อยกันแน่เว้ยเชื่อกู
กูต้องมีหลังกูต้องมีหลังไม้แล้วแหละไอ้เหี้ย
ต่อยหน้าเซเว่น
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยแพทแม่งโดนคนแรกแน่เลยไอ้เหี้ย
พวกคนไหนเนี่ยคิดว่ากูเป็น impostor ป่ะ
ไม่
ใครจะไปรู้เราเห็นแพทวิ่งเราเห็นแพทเดินออกไปแล้วเห็นศพไอเนี่ย
เอาง่ายเว้ย
ไม่มีใครเชื่อกูเลย
เอาง่ายเว้ยคือบิ๊กอะไม่เป็น crewmate บ่อยจนแบบเชื่อใจแล้วไอ้เหี้ย
ใช่
เราแล้วเราก็เป็น crewmate หลายรอบแล้วอะงั้นผมขออนุญาตตัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเล่นมานานอีกทีเดี๋ยวได้มีตัดเพื่อนกันแน่นอน
ตัดเพื่อนเลยว่าตัดเพื่อนแล้ว
ส่วนสุนันทาโดนกูเด้
โดน
ใครคือแพทครับ ใครคือ Pattun ครับผมไม่รู้จักครับ Pattun คือใคร
ผมคิดไปอะไรใครวะ
โอเคงั้นผมก็ขอ
ไปถูกด้วยสุนันทา
ผมก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยครับใครที่อยากเห็นผมเล่น Among Us อีกก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบาย
double subscribe ให้มึงแล้วกูก็จะกด undislike
กูจะกด unsub ให้
ด้วยหนึ่งเว้ย
ที่หมาย
ใครที่อยากกัดเพื่อนนะครับเล่นเกมนี้ครับไอ้สัตว์เชื่อ
กูบอกตามตรงกูกับแพทโคตรเนียน
ไม่บิ๊กเชื่อไหมตอนแรกอะเกือบโป๊แตกแล้วเว้ยบิ๊กแล้วกูใช้ลาบเป็นข้ออ้างอีก
โอ้โห
สำหรับใครก็อยากมาดูไลฟ์
กูกำลังส่งสมุนไพรอยู่ไอ้สัตว์
ลาบไปสวนสุนันทาไหม
ไปปะต้องเดี่ยวว่าไอ้เหี้ย
หลังไมค์ผมต้องมี
แม่งเหี้ย
ใจเย็นหลังไมค์ผมต้องมี
ไอ้เหี้ยต้องต่อยกันสักหมัดแล้วไอ้สัตว์
หลังไมค์ผมต้องมี
ต่อย
ต้องมีคุยแล้วหลังไมค์เนี่ยไอ้เหี้ยตอนแรกว่าจะไม่มีแล้วนะเดี๋ยวกูขอถามหน่อยดิสัตว์ใครเป็นคนโหวตกูหนึ่งคนใครไอ้เหี้ยใคร
ไม่ใช่กูแน่นอน
ไม่ใช่กู
ใครไอ้สัตว์ใครกูตอบเด้ตอบไอ้เหี้ย
สาบานว่าไม่ใช่กูขอบายไว้นี่แหละครับเดี๋ยวหลังไมค์ผมต้องมีง้อ
โปรโมท15 วินาทีได้ไหม
ไม่ง้อไม่งงไม่ง้อต้องต่อยกันแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
งอนแรก
โดนกูแน่ไอ้สัตว์
ที่รู้
งอนแรกงอนแรกไปแล้วใครคือใครครับผมไม่รู้จักคนชื่อ Pattun นะ ใครคือแพทครับไม่รู้จักจริงๆ